ขอทานตัดหน้า ได้เงินก็จะไปซื้อข้าวซื้อกับข้าว ไว้หุงหาไว้รอคอยราชบุตรไพศาล ระหว่างทางครับท่านผู้ชมที่เคารพ มาพบกับพระราชธิดาศรีอุสา
เป็นฟ้าคะนองเป็นคนที่ไหนแบบนี้หญิงไม่จะ
เมตตาคนแก่คนเฒ่าด้วยนะเจ้าค่ะ
พี่
เพคะ
เจอขอทานอีกแล้ว
น่าสงสารจังเลยเพคะ นึกว่าสงสารเถอะนะเจ้าค่ะ
แม่นา เนื่องในวันนี้ เป็นวันเกิดของหญิงศรีอุสา
องค์หญิงศรีอุสา โอ้โห เป็นบุญหัวของหม่อมฉันแท้ๆเลยเพคะได้มาเจอองค์หญิง
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ คือว่าแม่นาจ้ะ คือว่าหญิงอยากจะรู้ ทำไมแม่นาต้องมาขอทานแบบนี้ด้วยล่ะจ๊ะ แม่นาไม่มีลูกหลานคอยดูแลเหรอจ๊ะ
พอถามถึงลูก
เออ แม่นา
ถึงกับต้องร้องไห้ครับ
หญิงขอโทษนะจ๊ะ หญิงไม่ได้ตั้งใจ
แม่นา มีลูกเพคะ แต่ว่าลูกของแม่นานะ ยังหาเลี้ยงตัวเองไม่ได้ แม่นาก็เลยต้องออกมาขอทานเขากิน ก็เมตตาสงสาร นะเจ้าค่ะ
หญิงขอโทษนะ หญิงไม่ได้ตั้งใจ ที่จะพูดให้แม่นาต้องเสียน้ำตา เอาแบบนี้นะจ๊ะ วันนี้หญิงแจกชัยทานมาตั้งแต่เช้าแล้ว ทรัพย์สินที่หญิงเตรียมมาก็หมดแล้วละจ้ะ หญิงขอมอบแหวนวงนี้ ให้กับแม่นานะจ๊ะ
องค์หญิง แม่นาคงจะรับไว้ไม่ได้หรอกเพคะ แหวนนั้นมันมีค่าเกินไป แม่นานะขอแค่เศษเงินซื้อข้าวสารสักกระป๋องนึงก็พอแล้วเจ้าค่ะ
แม่นาอย่าขัดใจหญิงเลยนะหญิงตั้งใจมอบให้จริงๆรับไว้เถอะนะจ๊ะ
ศรีอุสา ลงมา เฮ้ย
ขอพระทัยนะเพคะ
ศรีอุสา
คุณหัวเจ้าค่ะ
เฮ้ย
ฟ้าคะนองเห็นการกระทำครับไม่พอใจพระ
เจ้าพี่
ทำอะไรอ่ะ
นิษฐา
นี่เป็นแหวนต้นตระกูลของเรา พระบิดาพระมารดาให้เอาไว้ นี่อะไรกันเนี่ย จะให้ขอทานยาจกอย่างนั้นเหรอ หยุด เลิกพูด
อย่านะลูก
ขอทาน
เจ้าค่ะ
เฮ้ย
แม่อย่าไปแซวลูกเดี๋ยวเมียเขา
แหวน ไม่เหมาะกับคนอย่างมึงเฮ้ยกูขอคืน มา
ไม่ได้หรอกเพคะ แหวนวงนี้เนี่ย องค์หญิงศรีอุสาเป็นคนประทานให้กับหม่อมฉัน มันเป็นสิทธิ์ของหม่อมฉันแล้ว
เฮ้ย
หม่อมฉันจะให้ใครหรือไม่ให้ก็ได้
แม่นา
มึงฟังให้ดีนะ กูเนี่ยฟ้าคะนอง จอมขอยกับปัดนครกูเป็นพี่ของศรีอุสาทำไมจะคืนกูไม่ได้ มึงเล่นลิ้นกับกูเหรอฮะ
ยังไงบอกฉันก็ไม่ให้ไม่ได้ไหมคะ
กูขอคืน กูขอแหวนคืน
ฉันไม่ให้
กูให้เอาแหวนมาเลยมา
อย่า
และแล้ว ลูกกับแม่
เฮ้ย
กำลังชกกันแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ
พระบาทอย่า
ไม่ต้องห้ามกู
อย่า
ไม่ต้องห้าม
อย่า
แหวนของกูนี่มันของกู มึงอย่าห้ามกูจะเตะ
ฉันต้องตะลึงตาแล จับจ้องอยู่แต่ พระพัก
เฮ้ยมึงจับไว้ตัวปก
ดูพระโอรส ช่างน่า รัก รูปร่าง
เฮ้ย
รวยสวยสิ้น
พูดกับใครอ่ะ
ทั้งพระนราชก็ผ่านคุณ
เข้ามายุ่งเลย
งามประดุจ ดวงจันทร์
เอาแหวนขึ้นมา
ดูพระโขนงก็โบกกัน
สกปรก
ไม่ผิดดังคัน สอนสิ ดูผิวก็บาง ร่างสมาร์ทไม่ผิดพี่ วัชริน
พูดอะไรวะ ปล่อยแหวนขึ้นมาไง
ลูกแม่
ไปลูกมึง
ลูกแม่
เฮ้ย คุณ
เฮ้ยอย่า
มองเห็น
แหม
ทำให้นึกถึงขุนพลวัชรินทร์
ที่ฟังไอ้ถอยจันทามาวิจารณ์แจ้งประจักษ์ มาพูดดูถูก ขางทางมันหน้ากระชากดึงลิ้น โคนีสะเก็ดเศษผง ที่ตกอยู่ในดงกลางดิน พวกเศษสวะ มึงเนี่ย ยุ่งนะอย่ายุ่งนะ
อย่าไปทำเขาแก่แล้ว
เอาแหวนคืนแค่เนี้ย
เมื่อสิ้นกระแส
เอาแหวนคืนมา
สุดเสียงแทบแตกเลยเสียงประสา
โอ้ฮึดสู้เหรอ
เมื่อฟัง
เป็นญาติกันเหรอเป็นญาติกันเหรอฮะ
สมควร จึงบังอาจ
ไม่ส กูเขาโหคัน
เมีย ไม่นะพระก็แจ่มเกินจ้า
เอาเลยไหมนะ
มีวาจาคุยส่ง
เฮ้ย
ว่าดูเป็นสะเก็ดเศษพง
สกปรก
มาพูดส่งตามสิ้น
เอา
เรื่องเหนือหัวเหนือด้วยอำนา
โมโหแล้วนะ
จ ในบริพาทค่อยๆไม่นะ
เฮ้ย
สู้ได้ไหม
เล่นจริงเลย เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยอะไร
ไม่เกี่ยวกับเเรื่องที่บ้านด้วย มึงเก็บอุปกรณ์กูด้วยมันเอาจริงว่ะ มา
หรือถือว่าเหนือด้วยอำนาจใหญ่บริพาทค่อยๆที่เด็กถอยพูดทางทาง
โอ้โหเก่ง ไปเลยนะ ว่าใครวะ
มันน่าจะลา ดึงลิ้น
เฮ้ย
หน้ามึงอะ
เฮ้ย
หน้ามึงเป็นใคร
เฮ้ย
หน้าด้านหน้าหนาว
หน้ามึงอะเสือกไปเหมือนลูกเขาไง
ก็ปบ
หน้ามึงเป็นไงแต่ใจเหมือนยักษ์ไม่ได้ผิด สุดนักสี
ว่ากูเป็นหมาเหรอชาติชั่ว
บาบาส
อย่ายุ่งกูนะ
ฟ้าขนองไอ้พ่ออย่ายุ่งนะ
ที่หวังจะทวงแค้นคืน ฟ้าคะนอง ตีไปแสง ตีไปบนใบหน้าของแม่นวล ลงที่ โทษฟ้าคะนอง
โอ้สา จะตบหน้าพี่เหรอ
ตบเลย คุณพี่ฆ่าผมฉันเลยก็ได้ แต่พี่ทำแบบนี้ได้ยังไง ผู้หญิงคนนี้
จำหน้าได้เลย
จะเทียบได้ ก็รุ่นเราคราวเดียวพระมารดาของเรา
หน้าหนาไม่เจ็บเว้ย
แต่พี่ยังทำเขาได้ขนาดนี้
ก็มัน โดนหาที่อ่ะ
ผมฉันไม่เคยคิดเลย หัวใจเจ้าพี่ จะร้ายกาจได้ขนาดนี้ แต่พี่ฟังผมฉันดีดี
คุยกันดีๆก็ได้สิงสา
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เราเป็นพี่น้องกันคุยกันดีๆก็ได้
เราทั้งสองคน ตายก็ต้องมาเผาผีกัน
พี่สากลับมาก่อน พี่สากลับมา พี่สา อยู่ขอทาน สะใจมึงยังอ่ะ ฮะ คือให้น้องกูเนี่ยต้องตบหน้ากูต่อหน้าคนอื่นเขา ไม่เก่งต่อฮะ ลุกขึ้นมาสิ มาด่ากู ไม่อ่ะไม่อ่ะเฮ้ยไม่อ่ะไม่อ่ะไม่ไม่ไม่สองตีเลย เย้ เด้ ไม่รู้อ่ะ
จะร้องไห้ทำไมวะ
วันนี้หน้าเวทีเป็นของกู กูทืบได้ปะ
เนี่ยกลับบ้านไปเดี๋ยวนอนกับหมาอีก
ลุกมาบอกให้ลุกมาไง
ลุกดิ
ลุกไปดิ
ลุกมาสู้กับเขา
ลุกเองไม่เก่งต่อลุกลุก
เอ๊ะ
ไม่ลุกเหรอไม่ลุกเหรอ ลุกเหรอลุกมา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 ลุกลุกลุกดิลุก
เหี้ย อะไรเนี่ย
เอาไม่เห็นเหรอกูทำอะไรอ่ะ
บิ๊กเล่นเบาๆหน่อย
แม่
มดลูกยังไม่เข้าอู่เลย
ว้า สะใจว่ะ
สงสารเขา
แต่กูหมดสนุกแล้ว เฮ้ยเก็บของเก็บของ
ครับ
เก็บของ คนอย่างมึงอะนะ ต้องปล่อยให้นอนกองเลือดอยู่ตรงนี้ ให้เป็นเหยื่อพวกแล้พวกกามันไป ทุกคนฟังให้ดีนะ ฟังให้ดีนะ
ไม่ฟัง
ใครช่วยแก่ขอทานคนนี้นะ
โอ้ย
ข้าจับได้ เดี๋ยวได้เห็นดีกันอย่าให้รู้นะ อย่าให้รู้นะ เฮ้ย กลับ
แล้วเดินข้ามร่างครับ
เอ้ย ไอ้
เฮ้ย
ธรรมรงค์
เอ๊ะ
ก็เอากลับไปด้วยครับท่านผู้ชมที่เคารพ
แหมมันน่าไหมเนี่ย นอนตายยังยิ้มเลยว่ะ